งานของผมเป็นงาน ที่ต้องเรียก ระดมพล นะครับเพื่อ พาประเทศ ออกจากวงจรอุบาท ที่ประเทศติดหล่มการเมืองมา เก้าสิบ ปี นานมาก เรียกว่าเราหลงทางนะ เก้าสิบ ปี อีก สิบ ปีก็จะครบ หนึ่งร้อย ปี ดังนั้น จึงต้องมีแผน ปฏิบัติ ออกจากวงจรอุบาทนี้ แล้วก่อร่างสร้าง สิบ ปี เพื่อประกาศ บทบาทประเทศไทยในเวทีโลกบทบาทใหม่ ที่นี่เตรียมไว้แล้วนะ เตรียมไว้เรียบร้อยเลย เรียกว่า Road Map สอง ท่านก็ได้เรียนรู้ใน Road Map สองว่ามีอะไรนะครับ สิบปีที่เหลือนี่แหละครับเราคนไทยทั้งหลายจะต้อง ใช้คำว่าต้องลงทุนอะ ลงไม้ลงมือแล้วก็ลงทุนด้วยทั้ง ด้าน จิตใจ ออกมาก่อนนะหมายว่าจิตใจต้องเกิดปัญญา รู้แล้วว่าประเทศเรา หลงทางมาถึง เก้าสิบ ปีตั้งแต่เปลี่ยนการปกครองมาเรายังอยู่ในยุคมืด คำว่ามืดนี่คือมืดบอดทางปัญญาปัญญาที่จะรู้ว่า เรา เดินเส้นทางผิดอยู่นะเราไม่รู้ว่าประเทศไทยเดินในเส้นทางผิดอยู่ขณะนี้ ยังยังไม่สามารถหลุดออกไปได้ยังอยู่ในวงจรอุบาท เดิมเก่าๆคือทุกคนรู้หมดอ่ะผมเชื่อว่าคนไทยทุกวันนี้รู้หมดแล้วว่าเราอยู่ในประเทศไทยที่มัน มันไม่ใช่ ปกติมันผิดปกติแต่แต่เราเก็บอาการเก่ง ก็คือตัว รัฐบาลเก็บอาการเก่งไม่แสดงอะไร เดินหน้าไปทำเป็นไม่รู้ไม่ไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้หนาวรู้ร้อนไม่รู้ว่า สภาพประเทศไทยเป็นยังไงคนไทยอยู่ในสภาพแบบไหนอย่างไร ไอ้อย่างเงี้ย แล้วเขาก็ไม่ได้สนอกสนใจที่จะมา ทำให้ประชาชนมีความมั่งคั่งแข็งแกร่ง ไม่ไม่คิด นะคิดแต่จะเล่นการเมืองกันไอ้อย่างนี้มัน เป็นที่พึ่งของประชาชนไม่ได้แล้วนั่นหมายว่ากลไกรัฐประเภทที่หนึ่ง นะครับ ก็ ไม่สามารถจะพึ่งพาได้ก็จะเป็นต้องสร้างกลไกรัฐประเภทที่สองขึ้นมานั่นเอง